สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวชาวนานะคะสำหรับหมอวรงค์นะคะ ชี้สัญญาณถอยโครงการคนละครึ่งนะคะ เมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 ค่ะ นายแพทย์วรงค์นะคะ ประธานที่ปรึกษาพรรคไทยภักดี โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวนะคะว่าสัญญาณถอยโครงการปุ๋ยคนละครึ่ง เห็นสัญญาณถอยนะคะ ก็คือหมายถึงนายแพทย์เองได้มีการเห็นสัญญาณการถอยโครงการปุ๋ยคนละครึ่งของรัฐบาลนี้แล้วนะคะ โดยดูจาก 2 สิ่งก็คือการเลื่อนโครงการจากวันที่ 15 กรกฎาคมนี้ไปเป็นวันที่ 24 กรกฎาคม 2567 ซึ่งสะท้อนถึงความไม่พร้อม แต่หัวใจสำคัญก็คือการที่รัฐมนตรีที่มีบทบาทหลายคนต้องออกมาชี้แจงเพื่อแก้ตัวว่าโครงการปุ๋ยคนละครึ่งนั้นนะคะ อย่าเอามารวมกับเงินช่วยเหลือไร่ละ 1,000 บาท พูดเพื่อต้องการสื่อว่ายังไม่ทิ้งโครงการไร่ละ 1,000 แต่ในความเป็นจริงคนพวกนี้นะคะ พูดเพื่อแก้ตัวอันนี้นายแพทย์ได้กล่าวนะคะ เพราะว่าการแถลงมติครม.ผ่านสื่อเมื่อวันที่ 25 มิถุนายน 2567 ที่ผ่านมา มีการยืนยันชัดเจนว่าโครงการปุ๋ยคนละครึ่งนี้นะคะ จะทำให้ลดภาระค่าใช้จ่าย โครงการช่วยไร่ละ 1,000 บาท ได้ถึง 24,320 ล้านบาทค่ะ แสดงให้เห็นว่ารัฐบาลเอางบมาจากโครงการช่วยเงินไร่ละ 1,000 บาท หรือว่าค่าเก็บเกี่ยวนะคะ และก็โครงการไร่ละ 1,000 บาทต้องถูกยกเลิกไป แต่หลังจากพี่น้องชาวนานะคะ ไม่เห็นพร้อมไม่พอใจในโครงการปุ๋ยคนละครึ่งนี้ ก็ออกมาต่อต้านผ่านโซเชียลนะคะ รวมกลุ่มกันไปยื่นหนังสือคัดค้านโครงการที่อำเภอบ้าง และก็ที่ทำเนียบรัฐบาลบ้าง ล่าสุดก็มีสัญญาณถอยของรัฐบาลออกมาแล้วค่ะ สุดท้ายแล้วก็ต้องดูกันต่อไปนะคะว่าการดำเนินโครงการจะออกมาในรูปแบบไหน ยังไงก็ถ้าเกิดมีความคืบหน้าอย่างไรจะรีบมาแจ้งให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ